สวัสดีค่ะ พบกับเจนะคะ กับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะจำนวน สอง ไร่ สอง งาน เก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ ด้านหน้าค่ะติดถนนลาดยางนะคะ หน้ากว้างประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะคะ อยู่ใกล้กับ โรงฟักไข่ค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีนะคะประมาณสัก เจ็ด กิโลเมตรค่ะ อยู่ในเขตชุมชนนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์เหมือนเดิมเช่นเคยกับที่ดินสวยๆนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนี่ครับด้านหน้าของผมเลยครับแปลงนี้ จำนวนสองไร่สองงานเก้าสิบห้าตารางวานะครับก็ขาดอีกประมาณงานเศษๆก็เป็นสามไร่แล้วนะครับแปลงนี้ครับจุดเด่นคือติดถนนลาดยาง นี่ครับเป็นถนนเชื่อมต่อจากถนนสามศูนย์สี่นะครับอ่าแล้วก็เชื่อมต่อกับถนนสามห้าเก้าเส้นไปสระแก้วอรัญญประเทศนะครับอ่าที่ดินแปลงนี้ครับนี่ครับแปลงนี้เลย นี่ ที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ตอนนี้นะครับหน้ากว้างของที่ดินแปลงเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเมตรถึงสามสิบเมตรครับโดยคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ก็ จะมีเสาเสาปูนอยู่เป็นขอบเขตนะครับสี่จุดเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าตัดตรงไปอย่างนี้เลยครับเนี่ยมีเสาปูนอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยสี่เหลี่ยมพื้นผ้าแล้วก็ ยาวกว้างไปถึงหน้ารถของอ่าหลังรถท้ายรถของผมเลยแล้วก็ตัดตรงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับเข้าไปนี่ครับ ด้านข้างที่เนี่ยก็จะใกล้กับ เป็นโรงฟักไข่ของ ซี พี เอฟ นะครับก็ไม่ใช่ฟาร์มไก่นะครับเป็นโรงฟักก็คือเขาจะ ฟักไข่ไก่เล็กๆครับแล้วก็ไปกระจายตามฟาร์มต่างๆนะครับก็มีคนงานอยู่ค่อนข้างเยอะครับ สามารถทำเป็นห้องเช่าทำเป็นร้านค้าร้านขายของได้เลยนะครับแปลงนี้ครับผมนี่เลยครับแปลงนี้เลย ห่างจากถนนสามศูนย์สี่เพียงเจ็ดกิโลเมตรบริเวณปากทางเนี่ยก็จะเริ่มมีชุมชนมี บ้านจัดสรรมีโรงเรียน สายมิตรศึกษามีวิทยาลัยเทคโนโลยี กบินทร์บุรีแล้วก็เป็นที่ว่าการอำเภอกบินทร์บุรีนะครับนี่เลยครับแปลงนี้ดินดีมากครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมให้ดูดินก่อน ดินดำน้ำตาลสวยเลยนะครับนี่ครับ ขนาดปลูกมันอยู่นะฮะดินถือว่าดีมากเลยครับ ปกติปลูกมันเนี่ยจะทำให้หน้าดินเนี่ยออกจะเป็นทรายๆหน่อยแต่ว่าแปลงนี้ ถือว่าดินเขาดูแลได้ดีมาก นี่ครับจะมีเสาเขตอยู่ตรงนี้ เนี่ยเสาเขต ก็ตัดตรงยาวไปเลย เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ พร้อมโอน โอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ แปลงนี้ เนี่ยมีไฟฟ้าน้ำประปาหน้าที่ดินพร้อมแล้วนะฮะ สามารถ ปลูกบ้าน ปลูก ห้องแถว ปลูกบ้านเช่า ปลูกร้านค้าร้านขายของได้เลยทันทีครับผม บรรยากาศดีครับ ไม่มีกลิ่นรบกวน ไม่มีมลพิษนะครับ ก็ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ ติดถนนลาดยาง ถือว่าเป็นเส้นรอง จากถนนสามศูนย์สี่เท่านั้นเองครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเบียร์ก็จะพามาชมพามาดูที่ดินสวยๆ ให้ลูกค้าได้ติดตามกันนะครับ อ่าประมาณนี้เลยครับ หน้ากว้าง เนี่ยครับ สำหรับวันนี้ครับผมเบียร์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ